สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่อ่าสองร้อยหก แล้วนะครับ โดยชื่อตอนนะฮะ ก็จะเป็นชื่อตอนว่า จริงหรือตอนที่สาม เสียงของโลหะถูกขีดข่วน เหล่าแมงมุมพ่นใยของพวกมันออกมา ฟู ทุกสิ่งที่สัมผัสกับเส้นใยต่างถูกหลอมละลาย และนอกจากนั้นพวกมันยังสามารถยิงลำแสงแห่งเปลวเพลิงที่สามารถเผาผลาญทุกอย่างได้ทันที ไอ้พวก monster บ้านี่ มันโผล่มาจากที่ไหนกัน ทหารรักษาการอยู่ไหนกันหมด ทำไมปล่อยให้พวกมันเข้ามาได้ ผู้คนอดไม่ได้ที่จะสับสน ก่อนที่ศัตรูจะบุกมาถึงด้านในของเกรซิตี้ ปกติแล้วทหารรักษาการจะต้องหยุดหรือแจ้งเตือนเกี่ยวกับผู้บุกรุก แต่เวลานี้กลับไม่มีวี่แววของสัญญาณใดๆทั้งสิ้น แมงมุมประหลาดจู่ๆก็ทำลายกำแพงเมืองและปีนเข้ามาโจมตีผู้คน พวกมันดูเหมือนจะมีประมาณสักห้าร้อยตัว เวนเอ้ยหนีแล้ว มีพลเมืองมากกว่า หนึ่งแสน คนที่อาศัยอยู่ในเกรซซิตี้ และในหมู่พวกเขามีมากกว่าครึ่งที่สามารถต่อสู้ได้ ทว่าการโจมตีของพวกเขากลับไม่มีผลอะไรกับเหล่าแมงมุม พวกเขาทำอะไรไม่ถูกและไร้ที่พึ่งพา แต่ยังไงก็ตามเกรซซิตี้มีกิลด์ต่างๆที่พึ่งพาได้อยู่มากมาย เหล่ากิลด์ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและเข้มแข็งขึ้น หลังจากได้รับความเสียหายใหญ่หลวงจากการปรากฏตัวของปีศาจนภาเมื่อคราวก่อน และเป็นไปตามคาดเพียงใช้เวลาไม่นาน กลุ่มคนจำนวนมากที่สวมแจ็คเก็ตเหมือนกันก็ปรากฏตัวขึ้น ทีมจู่โจมระยะไกลเดินหน้า เดินหน้า กลุ่มที่เคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดคือสมาชิกของกิลด์จรัสแสง หลังจากวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็ว พวกเขาก็ออกมารับมือกับความโกลาหลด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน ที่สลักสัญลักษณ์แห่งแสง ทีมจู่โจมระยะไกลจำนวน สามร้อย คน ยืนตั้งแถวเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีอย่างเป็นระเบียบ นั่นบาวมุด กิลด์จรัสแสงมาแล้ว ดาวรุ่งอย่างคิมแทวานก็มาด้วย คนที่หนีไปไหนไม่ได้ ต่างส่งเสียงเชียร์ กิลด์จรัสแสงเป็นหนึ่งในกิลด์ที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากเผชิญหน้ากับบททดสอบของปีศาจนภา หัวหน้ากิลด์จรัสแสงบามุดตะโกนขึ้น ขณะที่ดึงดาบใหญ่ออกมาจากด้านหลัง เหล่าหมาป่าแห่งกิลด์จรัสแสง จงทำลายพวกมันให้สิ้นซาก สมาชิกกิลด์อีก ห้าร้อย คนที่ถืออาวุธระยะประชิดพุ่งตัวเข้าสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว การทำงานเป็นทีมของพวกเขานั้นดีมาก นักรบระยะประชิดเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู ในขณะที่ทีมโจมตีระยะไกลจัดการกับพวกมัน ทุกการเคลื่อนไหวราบรื่นราวกับพวกเขามีร่างกายเดียวกัน มันดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับการหายใจ คุณสามารถบอกได้ว่าพวกเขาฝึกซ้อมมาอย่างหนักแค่ไหนกับฉากนี้ สองปีที่ผ่านมา หลังจากบททดสอบของปีศาจนภา เกรซซิตี้ ถูกแบ่งแยกออกอย่างชัดเจนระหว่างคนที่ก้าวหน้าและคนที่ไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และผลลัพธ์ของความคืบหน้าก็แสดงให้เห็นในตอนนี้ ช่วยฉันด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งล้มลงกับพื้นตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ มอนสเตอร์ไม่ได้แยกแยะระหว่างชายหรือหญิง พวกมันจะฆ่ามนุษย์ทุกคนทันทีที่พบเห็น แมงมุมหลายตัวที่เห็นเหยื่อของพวกมันต่างพากันวิ่งเข้ามา จากฉากที่พวกมันฉีกเนื้อมนุษย์ออกเป็นชิ้นๆ โดยขาทั้งแปดราวกับเป็นของเล่น ทำให้มอนสเตอร์พวกนั้นดูน่ากลัวมากขึ้น และในขณะที่แมงมุมกำลังจะฉีกร่างของหญิงสาวชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ปัง ชายคนนั้นพุ่งเข้าชนแมงมุมพร้อมกับเสียงดังสนั่น เนื่องจากการปะทะกับโล่สีเงินขนาดใหญ่ร่างของแมงมุมจึงปลิวไปไกล คุณเป็นยังไงบ้างครับ ค่ะขอบคุณนะคะ รีบออกไปจากที่นี่ก่อนพวกเราทีมหมาป่าจะคอยคุ้มกันให้ไป ผู้หญิงคนนั้นฝืนยืนทั้งๆที่ขาแพลงจากนั้นเหล่าหมาป่าสีฟ้าก็ห้อมล้อมเธอเอาไว้หัวหน้าผมคิดว่าพวกมันใช้ทักษะคุ้มกันบางอย่างอยู่ชายคนนั้นเรียกแทวานให้ดูมอนสเตอร์แมงมุมอีกครั้งข้างหลังเขามีสมาชิกกว่าหนึ่งร้อยคนยืนเรียงกันเป็นแถวทักษะคุ้มกันแทวานสังเกตการเคลื่อนไหวของแมงมุมดูเหมือนว่ามันจะดูดซับการโจมตีของศัตรูและกำลังฟื้นตัว ทำไมมีแต่พลังของฉันที่ได้ผลกับพวกมันแทวานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรวดเร็วทักษะพลังที่เขามีโล่แห่งการปัดเป่ามันจะปฏิเสธพลังที่ไม่บริสุทธิ์นั่นหมายความว่าตัวของมันเองบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่งแทวานมองไปยังสนามรบไม่ใช่ว่าพลังของพวกเขาไม่ได้ผลกับพวกมันเลยแม้ว่ามันจะไม่มากนักแต่ประเภททักษะที่เพิ่มพลังขึ้นโดยธรรมชาติก็ส่งผลกระทบต่อพวกมันทุกคนฟังปลดอาวุธเวททั้งหมดทิ้งซะ หัวหน้าคุณหมายความว่ายังไงกัน ปลดอาวุธของพวกเขาทั้งทีมช่วยไม่ได้ที่จะสับสนแทวานตะเบงเสียงจนทุกคนได้ยินชัดเจนอีกครั้งหากไม่ใช่พลังโจมตีโดยตรงจากตัวเองจะโจมตีพวกมันไม่เข้าแทวานค้นพบจุดอ่อนของแมงมุมอย่างรวดเร็วถ้าใครจะนับคนที่ทำงานอย่างหนักที่สุดในช่วงสองปีที่ผ่านมาแทวานต้องอยู่ในรายชื่ออย่างแน่นอนนี่เป็นเพราะเป้าหมายของเขายอดเยี่ยมเกินไปอย่างไรก็ตามแทวานก็ยังไม่พอใจไม่มีเวลาให้เสียเปล่าหากเขายังอยากตามชายคนนั้นที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจของเขา คนในทีมเปลี่ยนอาวุธที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ทิ้งทุกชนิดและถือเพียงดาบโล่และหอกซึ่งทำจากโลหะล้วนๆ แมงมุมที่ถูกทำให้ถอยไปก่อนหน้ากลับมาโจมตีแทวานอย่างรวดเร็วแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แทวานเป็นดาวรุ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามผู้พิทักษ์โล่ฉายานี้ได้รับมาเพราะในขณะที่เขายังถือโล่แม้ว่าความสามารถของฝ่ายตรงข้ามจะสูงกว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้โดยง่ายตุ้ม ในพริบตาแมงมุมเหล่านั้นก็ต้องแตกกระเจิงนั่นใครแทฮวานขมวดคิ้วสองนักสู้ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นและเริ่มโจมตีเหล่าแมงมุมจนปลิวไปรอบๆและพวกเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มของหมาป่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งและผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่โตคนหนึ่งพวกเขาสวมหน้ากากทั้งคู่ดูเหมือนพวกเขาจะรับมือกับมอนสเตอร์แมงมุมได้เป็นอย่างดีร่างของแมงมุมฉีกขาดปลิวกระจายออกเป็นชิ้นๆคล้ายกับถูกพายุโหมกระหน่ำในขณะการต่อสู้ผู้หญิงสวมหน้ากากก็หันไปมองที่แทฮวานเมื่อสายตาของพวกเขาพบกันผู้หญิงคนนั้นก็ก้มศีรษะลงก่อนจะกระทืบพื้นส่งตัวบินหายไปในอากาศเธอเป็นใครกันจอมยุทธสวมหน้ากากสมาชิกในทีมก็ดูเหมือนจะไม่รู้ไม่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับผู้เชี่ยวชาญสวมหน้ากากทั้งสองคนแทฮวานคิดเกี่ยวกับสายตาของหญิงสาวครู่หนึ่งอย่าละสายตา ยังมีแมงมุมอีกมากมาย ซูจีกัดริมฝีปาก พี่แทวาน ใบหน้าที่เธอไม่ได้เห็นมาเนิ่นนาน อย่างต่ำก็ไม่น้อยกว่า ห้า หรือ หก ปีหลังจากที่เจอกันครั้งสุดท้าย แต่แทวานก็ยังเป็นเหมือนกับแทวานในความทรงจำของเธอ นอกจากการมีกล้ามเนื้อมากขึ้น และการแสดงออกที่เข้มแข็งขึ้น เขาก็ยังคงเป็นแทวานคนเดิม การที่เธอสวมหน้ากากเพราะไม่ต้องการไปรบกวนเขา เธอเลยบังคับให้ราชานักสู้สวมหน้ากากเช่นเดียวกัน อีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะราชานักสู้มีศัตรูจำนวนมากในเกรซซิตี้ แปดตัว ซูจีเอ๋ย คนที่ชนะการแข่งขันนี่คงเป็นฉันแล้วล่ะ ราชานักสู้หัวเราะขณะที่เขาเด็ดขาแมงมุมทิ้ง ซูจีหยิบเหล้าที่พกออกมา เธอยิ้มขณะรินเหล้าออกจากขวดเซรามิก ถ้าอย่างนั้นหนูจะเริ่มเลยนะ วังตุ้ม อากาศผุดขึ้น อากาศใกล้ๆกับซูจีขยายออกอย่างรวดเร็ว จากนั้นขณะที่ซูจีเหยียบเท้า พื้นดินด้านล่างก็ทรุดตัวลง ตุ้ม มันเป็นหลักวิชาของทักษะค้อนหมื่นช่าง ซูจีหายตัวไปทั้งอย่างนั้น ก่อนจะปรากฏขึ้นอีกครั้งเหนือศัตรู ขณะที่ในมือของเธอปรากฏดาบเล่มหนึ่ง ร่างของแมงมุมก็พรุนเป็นรังผึ้ง หลุมจากบาดแผลดังกล่าวดูคล้ายกับภาพวาดดอกซากุระบานยิ่งนัก นั่นเป็นวิชาดาบของตระกูลเฮเวนเมด เมื่อดาบประจำตระกูลเฮเวนเมดใช้ประโยชน์จากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของทักษะค้อนหมื่นช่างที่ช่วยเพิ่มพลังโดยตรงของผู้ใช้ ไม่แปลกใจที่มอนสเตอร์แมงมุมจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเธอได้ อืม ผสานทักษะได้พิลึกพิลั่นยิ่งนัก ราชานักสู้เดาะลิ้นของเขาขณะที่ดูเธอ เธอยังคงแสดงทักษะที่ผสมผสานเทคนิคระหว่างประตูเล่นลับกับหลักการเคลื่อนไหวของทักษะบางอย่าง แม้กระทั่งราชานักสู้ก็ไม่สามารถตามความเร็วนี้ได้ อย่างน้อยในแง่ของความเร็ว เธออยู่ในสิบอันดับแรกของมนุษยชาติอย่างแน่นอน ซูจี เหมือนปลาในหนองน้ำ เธอไล่ตามคะแนนของราชานักสู้ไปทันที ขนาดเริ่มต้นที่ ศูนย์ต่อแปด ฉันไม่ควรทำเป็นเล่นอีกต่อไป ราชานักสู้ยิ้ม ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่านักเรียนเก่งคนหนึ่งต่างจากนักเรียนเฉลี่ยสิบคนอย่างไร อย่างไรก็ตาม ในฐานะครู เขาไม่สามารถแพ้ในเกมนี้ได้ ราชานักสู้ใส่ทุกอย่างไม่ยั้ง ขณะที่สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น กิลด์อื่นๆก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆหลังจากเสร็จสิ้นการเตรียมการ จนดูเหมือนว่ามอนสเตอร์กำลังถูกปราบ แกลก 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 ความคิดเช่นนั้นมีอยู่จนกระทั่งแมงมุมจำนวนมากไต่กำแพงลงมา มันมันมีกี่ตัวกันแน่ กำแพงพังไปแล้วกี่ส่วน อ้า ราวกับว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อพวกเขาเกือบจะกำจัดแมงมุมห้าร้อยตัวหมด แมงมุมอีกจำนวนมากก็ไต่กำแพงลงมา ไม่สิ พวกมันเพิ่งทำลายกำแพงก่อนจะไต่ลงมาต่างหาก ฉากด้านหลังของกำแพงที่เผยออกไปสู่สายตา ช่างน่าตกใจอย่างช่วยไม่ได้ และคาดไม่ถึง แมงมุมยักษ์หลายตัวกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มูยองมองภาพที่เกิดขึ้นอย่างยินดีและอดไม่ได้ที่จะชื่นชมพวกเขาจากความทรงจำเมื่อสองปีก่อนเขาคิดว่าแมงมุมห้าร้อยตัวน่าจะเพียงพออย่างไรก็ตามการต่อต้านของเกรซซิตี้นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด พวกเขาเรียนรู้วิธีการจัดการกับสถานการณ์อย่างรวดเร็ว เกรซซิตี้เปลี่ยนไป หลังจากเผชิญหน้ากับการทดสอบของปีศาจนภา นี่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงของการทดสอบนี่คือความหวังของมนุษยชาติ แค่ไม่ใช้ชีวิตอยู่เฉยๆ แค่นี้พวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อสองปีก่อนแล้วต่างจากในอดีตตอนนี้พวกเขาร่วมมือกันโดยไม่แบ่งแยกเพื่อความแข็งแกร่งแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้เพราะมีศัตรูร่วมกันอย่างไรก็ตามบททดสอบจะต้องมีเป็นระยะเพื่อความสามัคคีที่ยั่งยืนพวกเขาต้องการแรงผลักดันอย่างต่อเนื่องทำไมพวกเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้ในอดีตอดีตก่อนที่มูยองจะย้อนกลับมามนุษยชาตินั้นอ่อนแอใครจะสงสัยว่าพวกเขาอ่อนแอได้ยังไงกันมันเป็นเพราะป่าแห่งความตายเช่นเดียวกันกับการยึดติดกับผลประโยชน์ของตระกูลและกิลด์ต่างๆอย่างไรก็ตามทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากการทดสอบของปีศาจนภาพวกคนชั่วช้าและเห็นแก่ตัวส่วนใหญ่เสียชีวิต ไม่ก็ตกอยู่ในสภาพวิกฤตตำแหน่งที่ว่างเหล่านั้นคือโอกาสสำหรับคนหนุ่มสาวที่มีอุดมการณ์พวกเขากลายเป็นความหวังสำหรับผู้อ่อนแอนี่คือเหตุผลว่าทำไมปัจจุบันจึงแตกต่างจากอดีต ทุกอย่างตอนนี้เป็นไปได้ พวกเขาสามารถเปลี่ยนได้ มูยองไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้มากมายเลยเขาไม่เคยคาดหวังว่าเหล่าผู้คนจะเปลี่ยนแปลงมากมายนักภายในเวลาแค่สองปีดังนั้นมูยองจึงรู้สึกตื่นเต้นและพอใจเล็กน้อย มันเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ความเป็นไปได้มันเป็นผลลัพธ์ฉันจะกลายเป็นศัตรูกับทุกคนในขณะที่ยืนยันคำตอบของตัวเองมูยองยอมรับบทเป็นวายร้ายโดยไม่ลังเลโดยคำสั่งจากมูยองจำนวนของเอลยาซิโกก็เริ่มเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอีกเข้าสู่การต่อสู้การต่อสู้ที่ไร้ที่สิ้นสุดเป็นหนทางเดียวที่มีชีวิตอยู่ มีบางคนกำลังเคลื่อนที่มาที่นี่ด้วยความเร็วสูงพวกเราจะไปกำจัดมันผู้นั้นจากนั้นจิ้งจอกเก้าหางตัวที่ช่วยสนับสนุนมูยองก็เริ่มเคลื่อนไหวมูยองสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเข้ามาใกล้เขาเหมือนกันอย่างน้อยในแง่ของเทคนิคการเคลื่อนไหวก็ถือว่ายอดเยี่ยมมีคนกำจัดมอนสเตอร์ทุกตัวในเส้นทางและกำลังมุ่งหน้ามายังที่ที่มูยองอยู่บางทีอาจมีบางคนตระหนักได้ว่ามีผู้ควบคุมเอลยาซิโกจิ้งจอกเก้าหางสะบัดร่างของพวกเธอก่อนจะหายไปโดยใช้ทักษะเช่นซึกุจิอย่างไรก็ตามมูยองไม่ได้สนใจพวกมันมากนักตอนนี้เขามุ่งความสนใจไปที่เกรซซิตี้อย่างเดียวมีเหตุผลที่เขาหยุดอยู่ใกล้กับเกรซซิตี้และตอนนี้เขากำลังใช้ลูกปัดจิ้งจอกลูกหนึ่งมองภาพสถานการณ์ในเกรซซิตี้แบบเรียลไทม์อยู่ อดีตเปลี่ยนไปแล้วพวกเราทุกคนเปลี่ยนไปเหมือนกับที่มูยองมาจากอดีตของเขาแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้สัมผัสประสบการณ์เช่นนั้นแต่พวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่แตกต่างจากอดีต จู่ๆทรงหลังสองตัวก็แยกเขี้ยวของมัน ดูเหมือนว่าจิ้งจอกเก้าหางไม่สามารถหยุดบุคคลนั้นได้มีตัวตนหนึ่งกำลังปรากฏตัวขึ้นใกล้ๆในขณะที่เขาหันศีรษะกลับไปก็พบกับหญิงสาวผู้ซึ่งสวมหน้ากากกำลังย่องเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆค่ะ ทันทีที่มูยองออกคำสั่ง ทรงหลางทั้งสองก็พุ่งเข้าหาหญิงสาวทันที ดูเหมือนว่าร่างกายของหญิงสาวสวมหน้ากาก ปกคลุมไปด้วยบาดแผลอยู่ก่อนแล้ว จึงไม่มีทางที่เธอจะยังสบายดี หลังจากฝ่าฝูง monster และสุนัขจิ้งจอกเก้าหางมา อย่างไรก็ตามหญิงสาวสวมหน้ากากก็ยังสามารถทะลุผ่านการโจมตีของทรงหลางมาได้ น่าตกใจจริงๆ มูยองพูดเล็กน้อยขณะที่เผชิญหน้ากับหญิงสาวที่กำลังใกล้เข้ามา ผู้หญิงคนนั้นถือดาบกระโจนไปข้างหน้า โดยมีเป้าหมายเป็นมูยอง อย่างไรก็ตาม ดาบไปไม่ถึงตัวเขา เพราะเมื่อหญิงสาวเห็นใบหน้าของมูยอง เธอก็หยุดชะงักลงทันที พี่ กลุ่ม หลังจากคำพูดนี้หญิงสาวก็ล้มลงกับพื้น เลือดพวยพุ่งออกมาจากบาดแผลบนร่างกาย ทรงหลางคำรามอย่างกระหายในขณะที่จมเขี้ยวลงบนร่างของเธอ ก่อนที่มันจะเขมือบเธอไปทั้งตัว มูยองก็รีบยกมือขึ้นข้างหนึ่ง จบตอนนะจ๊ะ <laughs>